สวัสดีค่ะ พบกับชีนะคะในช่อง Archii Channel คลิปนี้นะคะชีจะพาไปดูวิธีการเชื่อมนะคะ Messenger กับ Instagram ค่ะ โอเคค่ะ มาดูวิธีการเชื่อม 2 ตัวนี้เข้าด้วยกันนะคะ วิธีการก็คืออันดับหนึ่งนะคะ เตรียม Instagram ของตัวเองมานะคะ แล้วก็อัปเดตให้เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันนะคะสำหรับ iOS ก็เข้าไปที่ App Store นะคะ ส่วนของ Android ก็เข้าไปใน Play Store ค่ะ แล้วก็กด search หา Instagram แล้วก็กดคำว่าอัปเดตนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้ล็อกอินเข้ากับ ID หรือว่า Account ตัวที่เราอยากจะเชื่อมกันกับ Facebook ของเรานะคะ ส่วนพี่ชีนะคะจะลองใช้ Account ตัวนี้นะคะ เป็น Account ที่พี่ชีเคยขายสินค้าเป็นพวกเสื้อผ้าออนไลน์นะคะ ไม่ต้องมากดติดตามนะเพราะว่าไม่ได้ขายแล้ว อ่ะตัวนี้นะคะ จะสังเกตตรงไหนว่าเชื่อมแล้วกับไม่เชื่อมนะคะ ให้มาดูที่หน้า Home นะคะ หน้า Home ก็คือที่มันเป็นรูปบ้านใน Instagram นะคะ พอกดเข้าไปเสร็จแล้วมุมขวาบนนะคะ จะเป็นรูปจรวดนะคะ ถ้าเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นรูปของ Messenger นะคะโลโก้ Messenger นะ โอเค ตอนนี้ไอตัว Account ตัวนี้นะคะ ยังไม่ได้เชื่อม เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมพร้อมๆกันค่ะ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ หลังจากนั้นกดขีด3ขีดขวามือบนจ้ะ ไปที่ตั้งค่านะคะ หรือว่า setting นะ หลังจากนั้นบรรทัดแรกนะคะคำว่า update messaging นะคะ ของคนที่ใช้เวอร์ชันภาษาไทยนะคะ อาจจะเป็นอัปเดตข้อความอะไรประมาณนี้นะคะ กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดคำว่าอัปเดตค่ะ หลังจากที่เราเชื่อมเสร็จแล้วนะคะ มันจะมีฟีเจอร์อะไรดีๆ เพิ่มขึ้นมานะคะ อย่างเช่น สามารถเปลี่ยนสีตัวอักษรได้นะคะ หรืออาจจะตอบกลับด้วยอีโมจินะคะ แล้วก็อาจจะเนี่ยค่ะ อย่างที่ชี้บอกนะคะ สามารถแชทกับคนที่ใช้ Facebook ได้นะคะ อย่างบางทีเพื่อนทักเรามาใน Facebook แล้วเราอ่ะยังเล่นใน IG อยู่นะคะ เราสามารถตอบข้อความใน direct message ใน IG ได้เลย ง่ายมากๆเลยนะคะ อ่ะ เรามากดอัปเดตกัน เนี่ยค่ะ เขาก็ถามว่า เอ๊ะ จะเชื่อมระหว่าง Account นี้กับ Facebook ชื่อนี้ไหมนะคะ เราก็กด continue ค่ะ ตอนแรกพี่ชีเชื่อมไว้กับ Account เก่านะคะ ที่ชื่อ archie.go นะคะ มันก็ถามว่าอันเก่าเนี่ยคุณเชื่อมกับ archigo อยู่นะ คุณจะ remove หรือว่าคุณจะเอาออกไหมนะคะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนะคะ เราก็กดโอเคนะ ซึ่งมันสามารถเชื่อมได้ระหว่าง IG 1 account กับ Facebook 1 account นะคะ อ่ะ สมมุติว่าถ้าพี่ชีจะเชื่อมนะคะ ก็กดโอเค แล้วก็กด yes finish setup นะคะ แค่นี้นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่ชีจะลองทักเพื่อนใน IG นะคะ โดยใช้ Facebook Messenger นะคะ ทักไปหาเขานะคะ เข้า Messenger ก่อนค่ะ แล้วก็กด search นะ สมมุติพี่ชีจะหาน้องหนึ่งนะคะ ที่เป็นหลานพี่ชีนะ ชื่อไอโมโน ซ่าจริงๆไม่ใช่หลานเราเป็นลูกพี่ลูกน้องนะคะ กดเข้าไป จะเห็นว่าน้องหนึ่งนะคะ account ตัวนี้เป็นของ Instagram นะไม่ใช่เป็น Facebook Messenger นะคะโดยสังเกตที่คำว่า Instagram ส่วน Facebook ของเขาจะเป็นอีกชื่อหนึ่งคือตัวนี้เป็นตัวที่พี่ชีคุยกับเขาใน Facebook นะคะ Facebook Messenger นะคะแปลว่าเราสามารถทักลูกค้าหรือว่าทักคนที่อยู่ใน Instagram โดยใช้ Facebook ได้ โอเคค่ะและนี่ก็คือวิธีการเชื่อมระหว่าง Facebook Messenger กับ Direct Message IG นะคะเป็นไงกันบ้างคะง่ายมากๆเลยใช่ไหมสำหรับคลิปนี้ก็มาฝากกันเพียงเท่านี้นะคะก็หวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะคะพี่ชีจะเอาสาระอะไรดีๆมาฝากกันนั้นก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบาย